สวัสดีทุกคน <laughs> วันนี้เรามาต่อกันที่งานนวดอีกแล้ว ก็ไหนๆเราก็มีแบบพื้นที่แล้วก็มีโอกาสมีเวลาเราก็รีบเร่งทำทำไปก่อนอะงานนวดงานนวด เมื่อวันคราวที่แล้วถึงไหนแล้วนะ น่าจะถึงแชร์ประสบการณ์ของนิวซีแลนด์เนาะเราก็แชร์ในเกือบทุกๆด้าน แชร์ทั้งแบบเออได้งาน ก็ไม่ถึงกับแบบลงเป๊ะๆในรายละเอียดว่าเออได้งานยังไงทุกด้าน แต่ว่าเป็นประสบการณ์ความรู้สึก แล้วก็อะไรต่างๆนานาเกี่ยวกับงานนวดของนิวซีแลนด์ไปรวมถึงรายได้ด้วย แล้ววันนี้เราจะมาแชร์ของออสเตรเลีย แต่ว่านิวซีแลนด์เราทำสามที่ออสเตรเลียนะปัจจุบันนะก็เจ็ดที่แล้วเราเราแยกเป็นโซนๆดีกว่า เราจะมาเริ่มจากโซนฝั่ง East East Coast ฝั่งทางแบบตะวันออก <laughs> ก็ฝั่งนั้นอาจจะมีสองที่หลักๆที่เราทำอะเนาะแต่ว่าก็ก็ทำสักพักใหญ่อยู่เหมือนกันนะ ไม่ได้แบบทำแป๊บเดียว ก็ทำระหว่างที่เราทำงานหลักเราก็แบบแวะไปทำบ้างทำบ้างอะไรประมาณเนี้ย เกือบจะได้เป็นสามที่และไอ้ที่ที่แคนอะเราเกือบจะได้สมัครงานแต่ตอนนั้นคือด้วยโควิดแต่มันจะแบบมันเป็นช่วงปี สองพันยี่สิบอะแล้วโควิดมันกำลังมีตัวเลขขึ้นในต่างประเทศ แล้วก็เราก็ลังเลแล้วเราจะอย่างนี้ดีจะอยู่ตรงนี้ดีหรือเราจะไปงานกลับไปงานฟาร์มดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยยังไม่ได้สมัคร เราก็เลยไม่ได้มีประสบการณ์นวดที่แคลน <laughs> แต่ลิ้นพันกันหมดแล้วเนี่ย ก็อ่าเอาสองที่หลักก่อนก็คือที่คาบูเจอร์กับเรนมาร์กอยู่ควีนแลนด์กับอยู่เซาท์ออสเตรเลียเดี๋ยวนะ มุมนี้มันมืดไปไหมคือถ้าเรายืนอย่างนี้มันก็จะดูมืด แล้วก็ต้องมายืนใกล้ๆ แต่เราก็ไม่ชอบที่หน้าเรามันใหญ่ไปอะเอาเป็นว่า เอาเถอะ เอาให้มันจบจบคลิปได้คลิปมาสักคลิป <laughs> เอาให้มันแบบได้ประสบการณ์ได้แชร์ให้เพื่อนๆฟังสำเร็จก็โอเคเนาะ ก็อาที่แรกของออสเตรเลียก่อนที่คาบูเจอร์ ตอนนั้นเราก็ห่างหายจากวงการมาสักพักหนึ่งพอหลังจากที่เราจบนิวซีแลนด์เรามาออสเตรเลียเราก็ไปทำฟาร์มแล้วก็แบบไปลงอยู่ฟาร์มอยู่ทัสมาเนียขึ้นไปอยู่เออขึ้นไปอยู่แคนสักพักหนึ่งแล้วก็ค่อยกลับลงมาบันดาเบิร์กอีกไปทำฟาร์มอีกแล้วก็กว่าจะมาคาบูเจอร์ แล้วก็ไม่ได้แบบสมัครตั้งแต่ต้นนะก็มุ่งมั่นทำฟาร์มอยู่ช่วงต้นๆก็แบบจนกระทั่งเรารู้สึกว่าเออเราอยากพักจากฟาร์มบ้างแบบมัวแต่เก็บเก็บเก็บ เดี๋ยวนะ เรากำลังจะเล่าสนุกสนุกมันก็จะต้องมีอะไรขัดเข้ามาตลอดเลย เมื่อกี้คือนาฬิกาปลุกดัง อ้าว วิดีโอที่อัดอยู่ไปแล้ว ถึงไหนแล้วล่ะ กำลังเก็บเก็บเก็บมันเลย <laughs> ก็เออเราก็มุ่งมั่นกับการทำงานเนี่ยเนาะ เราก็ทำทำทำแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากพักแล้ว เพราะว่ามัน มันแบบทำงานซ้ำๆอยู่แต่ท่าเดิมเราอยากอยากเปลี่ยนไปทำอีกแนวนึงบ้าง มันจะเหมือนเวลาเราทำงานนึงอ่ะ เราก็จะปวดเมื่อยอย่างนึง สมมติว่าทำงานทำความสะอาดถูๆ มันก็จะปวดเมื่อยแบบปวดเอวอะไรอย่างเงี้ย พอมาแบบเสิร์ฟอาจจะแบบปวดแขนอะไร <laughs> มันก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนการปวดเปลี่ยนสไตล์ เราแค่อยากพักเฉยๆ เราก็เลยไปสมัคร แต่ว่าตรงที่ที่เราอยู่อ่ะ บ้านที่เราอยู่มันจะอยู่ใกล้ เขาเรียกอะไรนะ มอ เขาเรียก เอ่อ ห้าง ห้างค่อนข้างใหญ่อยู่ของ ของทางคาร์โบเจอร์ แล้วก็ เล็งแล้วว่าเออร้านนี้ก็ดูโอเคน่าสนใจอยู่เดินผ่านไปผ่านมาแล้วก็เลยเดินไปถามเขาแล้วเขาก็มีป้ายนะว่าต้องการ staff อะไรเงี้ยไปถามเขาว่าเราอ่ะอยากทำงานต้องทำยังไงบ้างเขาก็นัดวันให้เข้ามาตรงกับวันที่เจ้าของเขามา พอแบบเราก็โอเคนัดวันเข้าไปเข้าไปถึงก็ไปลองมือเขาให้ลองแค่ ที่นี่เขาให้ลองมือแค่ประมาณ ห้านาทีสิบนาทีเองมั้งเราแค่ขึ้นไปแล้วก็ warm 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 เขาก็บอกโอเครับแต่ว่าเอาแบบหนักๆกว่านี้นะมันเขาเขาชอบหนักๆไอไอคนเจ้าของอะเขาชอบนวดหนักแล้วเขาก็แบบอยากได้หนัก แต่ว่าเออเราก็แบบทิ้งทั้งตัวอะไรของเราและตอนนั้นก็ก็แบบโอเคถ้าหนักกว่านี้คือปกติเวลาแบบเราทิ้งทั้งตัวมันก็จะเป็นแบบแนวโอเคสบายแต่ถ้าเอาหนักกว่านี้เราจะต้องเกร็งนิดนึงแล้วก็แบบ กด <laughs> เอ้ยกดแบบเก่งๆแต่ก็มันก็ได้อยู่หนักกว่านั้นอีกนิดนึงก็ได้ก็แบบก็เออเออโอเคโอเคอะไรเงี้ยรับเราทำงานแล้วก็นัดวันเราก็ให้วันว่างวันไหนเราว่างเราก็บอกเขา ว่าวันนี้ไปได้วันนั้นไปได้อะไรอย่างงี้ พอเข้าไปถึงที่ร้านก็จะที่ร้านที่ร้านนี้เป็นร้านจีนเป็นแบบแนวร้านจีนเพื่อนถ้าเพื่อนอยู่ออสเตรเลียเพื่อนอาจจะเห็นแนวร้านจีนก็จะ คล้ายๆร้านไทยแต่ว่าร้านจีนอะ เวลาการจัดตารางคือเวลาในแผ่นป้ายเอ่อนวดอะไรอย่างงี้นะมันจะเป็นแบบ ยี่สิบห้านาที สามสิบห้า สี่ห้าอะไรประมาณนี้มันมันจะมีแบบเวลาแยกย่อยไม่ได้เป็นเหมือนร้านไทยที่เน้นที่จะนวดชั่วโมงหรือสองชั่วโมงชั่วโมงชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงประมาณนี้แต่ร้านจีนจะมีแบบนวดเท้าหรือว่านวดแค่ไหล่หัว หรือว่าเอาแบบหลังด้วยอะไรเงี้ยเพิ่มเวลาหรือจะเป็น cupping หรือว่าเออ เป็นแบบแค่เท้าอย่างเดียวทั้งตัวเขาก็จะมีให้เลือกหลากหลายแล้วมันยิ่งอยู่ในห้างด้วยเพราะฉะนั้นลูกค้าบางทีเดินผ่านไปผ่านมาแล้วมีเวลาแล้วก็ไม่อยากแบบจริงจังจ่ายแบบแปดสิบเก้าสิบแต่มีเงินอยู่แค่ประมาณสี่สิบก็นวดได้แต่ว่าก็เลือกเวลาสั้นๆประมาณเนี้ยถ้าถ้าเป็นแนวสไตล์ร้านจีนอะนะ ก็ ร้านในห้างมันจะคล้ายๆกันส่วนมากก็จะเป็นเหมือนแบบเราเดินผ่านเราก็จะเห็นตัวร้านใช่ไหมแล้วข้างในมันก็จะเป็นแบบม่านม่านหรืออาจจะเป็นห้องแล้วมีม่านข้างหน้าอะไรเงี้ยแต่ก็แต่ก็จะเป็นแบบล็อกล็อกล็อกเล็กๆไม่ค่อยใหญ่มาก แล้วก็ถ้าเกิดเราเข้าไปข้างในข้างหน้ามันก็จะมีแบบที่นั่งนวดมีห้องห้องแล้วมันจะมีห้อง staff อยู่ข้างในเป็นห้องเล็กๆมีเอ่อไมโครเวฟมีอุปกรณ์ให้เราหยิบอย่างเช่นแบบผ้าร้อนบางบางที่ก็จะมีผ้าร้อนแล้วก็อะไรประมาณเนี้ยอยู่ข้างในเป็นให้เราเตรียม ก็จะง่ายๆจะเป็นสไตล์ง่ายๆเราไปถึงส่วนมากเขาก็จะมีลูกค้าโทรมา book ก่อน แล้วก็มีลูกค้า walk in เรื่อยๆ งานของร้านจีนจะได้ค่อนข้างเยอะก็คือหมายถึงว่าได้ชั่วโมงค่อนข้าง ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนเราเข้าไป อ่าถ้าเราโชคดีได้ได้ตั้งแต่ร้านเปิดเราก็แบบออกมาปุ๊บแล้วก็จะมีคนมาแล้วแล้วก็เข้าไปต่อ นะ ใครมาหรือเปล่า ไม่มีหลอนไปเองก็อ่ะ แล้วก็เออ เหมือนพอออกมาใครว่างเขาก็จะแบบถ้ามีใครโทรมา book อะไรเงี้ยเขาก็ก็จะเขียนรับนวดให้เออเขียน book เขียนอะไรแล้วเราก็แบบออกมา อ่ะมีคนเข้าไปต่อหรือไม่ก็ออกมานั่งเล่นนิดหน่อยอ่ะมีคนเข้าไปต่อมันจะแบบค่อนข้างยุ่งถ้ายิ่งเป็นแบบร้านในห้างด้วยอะไรเงี้ยก็จะค่อนข้างแบบ ค่อนข้างต่อเนื่องและที่นั่นเขาตกลงจ่ายเราเป็นเปอร์เซ็นต์เขาจ่ายแบบคิดว่าตอนนั้นนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเราทำได้เท่าไหร่เขาก็จะแบบเขียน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 ไว้แล้วเขาก็จะแบบ สมมติว่าวันนั้นทั้งวันเราได้สี่ร้อยอย่างเงี้ยเขาก็แบบจ่าย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของอันของวันนั้นที่เราทำยอดได้ ก็ประมาณนี้ก็แค่นั้น เอ่อที่ เราจำไม่ได้ว่าการจัดคิวคิดว่าใครมาก่อนก็ได้คิวก่อนเป็นเป็นตามหลักสากลก็คือคนนี้เข้ามาก่อนคนนี้มาก่อนก็จะเป็นคิวหนึ่งสองสามแล้วก็ เอ่อมีลูกค้ามาก็ก็จับไปแต่ว่าความจริงอ่ะร้านจีนมันไม่ถึงขั้นออกมานั่งว่างนานเราก็พอหนึ่งสองสามพอคนหนึ่งคนสองพอหลังจากลูกค้าคนแรกแล้วอ่ะหลังจากนั้นมันก็แบบต่อเนื่องตลอดมันก็โอเค ถ้าวันไหนเจ้าของร้านว่างๆเขาก็จะมานั่งรับลูกค้าให้เขาก็จะมาแบบเออรับโทรศัพท์รับลูกค้าแต่ถ้าเขาไม่ว่างเราก็จะต้อง รับลูกค้าเองด้วยเหมือนแบบถ้ามีโทรศัพท์อะไรเงี้ยก็ผัดกันออกมารับแล้วก็เออเขามีบุ๊กก็เขียนเขียนจดจดไว้เขาก็ระบบส่วนใหญ่ก็จะง่ายๆจดจดแต่เท่าที่ประสบการณ์ที่ไปแต่ละร้านเขาก็จะเป็นระบบต่างกันเล็กน้อยแต่ก็คือมันก็ครอบคลุมวิธีการทำงานก็ถือว่าโอเคแล้ว เราไม่ได้ทำถึงขั้นหลายวันต่อสัปดาห์ของที่นี่เราทำแบบแค่เวลาเราอยากจะพัก แล้วก็ เงินที่ได้ก็ถือว่าโอเคอยู่เป็นค่าขนมก็ก็ไม่ได้น้อยนะ ก็ได้โอเคอยู่ แล้วเขาก็โอนให้ โอนให้แล้วก็แบบของที่นี่เขาขอ เอ บี เอ็น ตอนนั้นเราเรายังมี เอ บี เอ็น อยู่ แล้วก็ให้เลข เอ บี เอ็น เขาไป แล้วเขาก็แบบโอนเงินให้ แต่ว่าเรื่องภาษีเราก็ต้องไปจ่ายเองในนาม เอ บี เอ็น แต่ว่าที่บอกว่าเราไม่ได้ทำหลายวันต่อสัปดาห์แบบบางที สองสาม สัปดาห์ทำครั้งหรืออะไร แต่ว่าระยะเวลาการทำมันก็แบบเป็นเดือนๆอยู่ที่ที่เรายังวนเวียนอยู่ในเมืองนั้น แล้วก็ไปทำบ้างอะไรเงี้ย ก็ก็ได้มาประมาณนึง ก็ยื่นภาษีไปประมาณนึง <laughs> แต่ก็โอเคถือว่าไม่หนักมาก ลูกค้าก็โอเคนะ ลูกค้าดีมาแค่แบบเหมือนมาพักผ่อนรีแลกซ์ไม่เคยเจอลูกค้าที่แบบต้องการอะไรไม่ดีหรือมาถามอะไรไม่ดีเลย มีแค่แบบเขามาเดินห้างแล้วก็แวะมาแค่นั้นจริงๆทุกแต่ส่วนมากก็ก็ nice ตลอดเวลาไปที่ไหนที่ไหนก็แบบโอเคตลอด แล้วก็นี่แหละเราเราจบเราจบที่แรกที่นี่ไปก่อนแล้วเราไปที่ต่อไปดีกว่าก่อนที่มันจะยืดเยื้อไปกว่านี้ <laughs> พูดไปพูดมาแล้วเดี๋ยวมันยาวเสียงก็ยิ่งไม่ค่อยมีอยู่ <sighs> อ่ะที่ต่อมา Renmark Renmark ตอนนั้นเราทำงาน fruit fly เราเรามีแผนจะมีแผนจะเอ่อพูดเรื่องงาน fruit fly อยู่นะ แต่ว่ามันจะต้องรวบรวมรูปแล้วรูปมันเยอะมาก <laughs> มันก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดก่อนคลิปนี้หรือคลิปนี้เกิดก่อนคลิปนั้นก็เดี๋ยวลองดูค่อยๆลงๆเอาเอ่อ fruit fry ก็เป็นงานของ government เนาะเขาก็ทำจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็หยุดเสาร์อาทิตย์ ซึ่งตอนแรกอะเขาหยุดเขามีงานเสาร์บ้าง มีงานอาทิตย์บ้างช่วงแรกๆ แล้วเหมือนแบบทางหน่วยงานเขาก็ไม่อยากให้ปล่อย โอ ที เท่าไหร่ เพราะเสาร์อาทิตย์เขาจ่ายแบบบวกบวกอะบวก โอ ที บวกอะไรก็คูณไปเท่าครึ่งสองเท่าอะไรประมาณเนี้ย เราก็ได้เยอะ แต่ว่าทางเขาก็แบบเหมือนจ่ายโดยใช่เหตุ เขาก็เลยพยายามไม่ค่อยปล่อย ทีนี้มันก็เลยกลายเป็นทำงานจันทร์ถึงศุกร์ จันทร์ถึงศุกร์แล้วก็ว่างเสาร์อาทิตย์ ตอนแรกเราก็เที่ยวเยอะแบบเสาร์อาทิตย์เราก็ไปเที่ยวนี่เที่ยวนั่นเที่ยวนู่นขับไปขับเข้าเมือง เออช่วงนั้นมีแบบรถแล้วก็รู้สึกแบบมั่นใจในการขับมากขึ้นด้วยเนาะ แต่ทีนี้พอหลังจากเราเที่ยวเกือบครบทุกที่เราก็รู้สึกว่าแบบ อืม เราอยากหารายได้เสริมไม่อยากแบบอยู่ว่างๆ แล้วเพื่อนเพื่อนที่แบบมาทำงานด้วยกันที่ตามมาทีหลังอ่ะเขาเขาอยู่เลนมาร์กไงแล้วเขาก็แบบไปทำงานนวดอยู่บ้างก็เริ่มเริ่มเข้าร้านนี้แล้วเราก็เลยสนใจแล้วก็เฮ้ยอยากไปทำบ้างไปบ้างได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบไปลองสมัครดูเขาก็โอเครับ อันนี้คือเจ้าของเป็นคนญี่ปุ่น เป็นร้านนวด แต่มันร้านนวดเหมือนเขาเซ็ตคล้ายๆร้านจีนเนาะแต่ว่า เอ๊ะ เขาคนจีนหรือคนญี่ปุ่นหรือคนไต้หวันวะ <laughs> แต่รู้สึกเหมือนเขาเหมือนญี่ปุ่นนะคือแต่ก็ไม่แน่ใจในชาติ เพราะว่าเวลาเขาเขียนภาษาในในตารางนวดอะเขาไม่ได้เขียนภาษาอังกฤษ เขาเขียนภาษาแบบแนวๆนั้นนะทางทางจีนทางทางญี่ปุ่นอะไรประมาณเนี้ย แต่รู้สึกว่าเขาเป็นคนญี่ปุ่นเขาแบบเหมือนมาเป็น working holiday ก่อน แล้วเขาก็มาเป็นนักเรียน แล้วหลังจากนั้นเขาก็เปิดร้านเองเลย ก็ มันเป็นร้านในห้างเหมือนกันอันเนี้ยสไตล์คล้ายๆกันเลย อย่างคาบูเจอร์เมืองมันจะใหญ่กว่าใช่ไหมคนก็จะเยอะกว่า แต่เลนมาร์กเมืองมันจะดูแบบเล็กกว่า แต่ในทางเลนมาร์กอะแถบๆนั้นอะเลนมาร์กล็อกตันแบรี่อะก็จะมีแค่เลนมาร์กนี่แหละที่มีร้านนวด คือเราอยู่แบรี่แบรี่ก็ไม่มีงานร้านนวดใช่ไหมถ้าเราอยากนวดเราทำงาน เราก็ขับมาเลนมาร์กประมาณครึ่งชั่วโมงประมาณเนี้ย ซึ่งมันก็เหมือนเป็นจุดศูนย์รวมของคนที่ที่แบบเขาทำงานเขาหยุดหรือเขามีเวลาแล้วอยากเขาก็จะขับมาเพื่อมานวดร้านนี้ ซึ่งตอนเราเปิด Google Map แถบนั้นก็คือไม่ค่อยมีไม่เหมือนเหมือนไม่มีร้านนวดอื่นด้วยซ้ำนะ ก็มีร้านนี้แหละ เหมือนเขาก็เลยแบบค่อนข้างยุ่ง เราว่าคาบูเจอร์ค่อนข้างยุ่งแล้ว อันนี้ยุ่งกว่า ส่วนมากเราจะไปช่วยเขาเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมเหมือนแบบเสาร์เริ่มเก้าโมงถึงหกโมงเย็น แล้วก็เข้าไปเก้าโมง standby ก็ลูกค้าอาจจะเข้าเก้าตรง หรือบางทีอาจจะมีเก้าครึ่ง พอเริ่มคนแรกปุ๊บ หลังจากนั้นคือแทบไม่ได้ แทบไม่ได้มีเวลาหยุดเลยอะเหมือน พอเราออกมาปุ๊บ เขาก็จะบอกว่าลูกค้ารอเราแล้วเขาก็เอาไปแบบไว้อีกห้อง ที่นี่เขาจะให้ห้องประจำนะ มันจะมีห้าห้อง แต่บางทีพนักงานเขาเข้าสามคนบ้างสี่คนบ้าง เขาก็จะบอกว่าอยู่ห้องนี้อยู่ห้องนี้ ถ้าเป็นไปได้เขาจะพยายามให้เราทำห้องเดิม แต่ถ้าลูกค้ามาก่อนแล้วเป็นคิวเราพอดีอ่ะเขาก็จะจับลูกค้าแบบไว้อีกห้องนึง แล้วเขาก็บอกลูกค้ารออยู่แล้วอยู่ในห้องเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้ว เราออกมาเสร็จแบบยังไม่ทันอะไรเลยเก็บกรอะไรนิดหน่อยแล้วก็แบบเข้าต่อเลยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็ run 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 ต่อวันหนึ่งคือ วันอาทิตย์อะเข้าสิบโมงเลิกห้าสี่ห้าโมงประมาณประมาณเนี้ยคือทำงานแค่หกชั่วโมงเองนะ แต่เราได้ลูกค้าแบบเต็มอัตราที่นี่ที่นี่จ่ายมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์นิดนึง คือเขาคิดว่าเขาให้ประมาณ สี่สิบสอง หรือ สี่สิบสองจุดห้า หรืออะไรประมาณเนี้ยจำจำได้ไม่แม่น แต่ว่าจำได้ว่ามันเป็นราคาของ เอ่อของเราของ pastime ของเรากับเพื่อนอยู่ตอนสตาร์ทอะเท่านี้ แต่จะมีพนักงานที่เขามาประจำอีกอีกคนสองคนที่เขามาประจำอันนั้นเขาจะได้มากกว่า ก็เราเราทำแบบพาสไทม์จริงๆ เพราะเราติดติดไปเที่ยวบ้างพักผ่อนบ้างแต่อย่างเพื่อนน่ะ จะทำค่อนข้างประจำกว่าเรา เพราะว่าเพื่อนจะอยู่แบบอยู่เมืองเดียวกันกับที่ร้านเนาะเราอยู่อีกเมืองเราต้องขับไปครึ่งชั่วโมง เพื่อนก็ทำสักพักหนึ่งเขาก็ได้รับจดหมายว่าแบบเออค่าจ้างขึ้นขึ้นเป็นอีกเปอร์เซ็นต์หนึ่งแบบขึ้นขึ้นเปอร์เซ็นต์ให้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาก็ เอ่อ ราคาจริงๆที่เขาจ่ายพนักงานอาจจะสัก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะไม่ใช่ สี่สิบสอง และข้อดีก็คือลูกค้าส่วนมากอะมานวดแบบครึ่งชั่วโมง สี่สิบห้า นาที สี่สิบ นาที อะไรเงี้ย คือ คือมาแบบเวลาเขามาสั้น เงิน เอ่อ ค่านวดมันจะค่อนข้างสูง อย่างชั่วโมงหนึ่งสมมติชั่วโมงละ เก้าสิบ ครึ่งชั่วโมงบางทีแบบ ห้าห้า คือ คือมันจะสูงกว่า เขาก็แบบ เอ่อ ให้ คือเวลาเราจดเราก็จะจดลูกค้าเวลานี้ถึงเวลานี้ได้เงินเท่านี้ นี้ถึงนี้ได้เงินเท่านี้ ก็จะรวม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 กัน แล้วก็เป็นก้อน ที่เนี่ยเขาจะจ่ายค่า remedial ให้ด้วยว่าถ้าใครมีใบ remedial หรืออะไรเงี้ย แล้วเรานวดลูกค้า remedial เขาก็จะบวกเพิ่มให้ สิบห้า มั้ง จำไม่ผิดนะ คือ สิบห้า ราคาตั้งต้น ไม่ใช่ราคาคิดเปอร์เซ็นต์นะ ก็ได้เป็นเงินเป็นก้อน แล้วเราก็ค่อยเอาก้อนนั้นอะไปคูณเปอร์เซ็นต์ฐานของเรา แล้วเขาก็จ่ายให้เราพร้อม pay slip เล็กๆ ที่นี่ให้ pay slip น่ารักมากเลย เป็น pay slip เล็กๆ <laughs> ก็ประมาณนี้ อ่า ลูกค้าบางทีก็เป็นเพื่อนร่วมงานเรานะ บางทีแบบเออเราไป standby ทำงานร้านนวด ลูกค้าเดินเข้ามาก็แบบ อ้าว เออเป็นเพื่อนร่วมงานตอนตอนทำ fruit fly หรือ หรือเป็นเพื่อนหรือเป็นคนที่ แต่ที่ backpacker ไม่ค่อยไปนวดหรอก พวกพวกแบบ backpacker เขาไม่ค่อยจ่ายเงินเยอะเพื่ออะไรแบบนี้ แต่คน Aussie เขามาแล้วก็แบบ อ้าว เจอกันที่นี่ <laughs> ก็สนุกดีเหมือนกัน คนส่วนมากก็นวดเท้าเยอะ ก็ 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 ก็หลายก็จัง ไม่ ไม่ ไม่มีอะไรมาก ก็ง่ายๆสำหรับประสบการณ์ของ ของร้านนวดสองที่ แต่เป็นที่ที่ประทับใจ เพราะว่า เอ่อ เจ้าของน่ารัก จ่ายโอเค ไม่มีการโกง ไม่มีเรื่องจู้จี้จุกจิก แต่อาจจะไม่ได้มีอาหารการกินเตรียมให้เหมือนพวกร้านไทย เพราะว่าแบบ แต่เขามีขนมให้ เขาบอกว่าในโซนแบบข้างในที่เป็นโซนห้องครัวอะไรเงี้ย เขามีขนมวางๆ เขาบอกหยิบกินได้หมดเลยพวกขนม แต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบตั้งโต๊ะตั้งกับข้าวเหมือนร้านไทยเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าเราชอบนะ ไปถึงลุยทำงาน ลุยทำงานเสร็จก็ ก็แบบได้รายได้มาก้อนหนึ่ง วันหนึ่งได้เยอะอยู่ได้เกินสองร้อย บางวันถึงสามร้อยก็มีแบบ แบบสองวันทำงานแบบสองวันได้เงินมาห้าร้อยแล้วอะ ไม่ <laughs> คือมันโอเคเลยอะ เรารู้สึกว่า เฮ้ย ทำงานสองวันได้ห้าร้อย แล้ว แล้วสองวันนี้ไม่ใช่สองวันเต็มวันนะ วัน วันเสาร์เข้าแค่แปดชั่วโมง วันอาทิตย์เข้าแค่หกชั่วโมง ก็ได้มาห้าร้อย ดีไหมล่ะ <laughs> ก็ยังเชิญชวนทุกคนว่ามาลองสายนี้ก็ดีเหมือนกัน แต่เลือก เลือกร้านหน่อยนะ เวลาแบบเลือกร้านเราดูร้านที่แบบเป็นผ้าม่าน มี มีเอ่อ มัน มันจะมีเซนส์น่ะ คือ จากประสบการณ์เราไม่เคยเจอร้านไม่ดีเลย ไม่รู้ว่าแบบเราไปจิ้มร้านที่สมัครแล้วมันโอเคมันถูกต้องตลอดหรือยังไง แต่ว่าเราแค่ได้ข่าวมาว่ามันอาจจะมีบ้างที่มัน เป็นร้านที่ที่เป็นทางเทาๆอะไรคือ เราก็ไม่อยากลงลึกเพราะเราไม่รู้จริงๆ เราเราไม่เคยแบบจิ้มไปแล้วไปเจอเลยจริงๆ แต่ถ้าถ้าใครแบบดันเผลอไปเจอเราก็ สามารถคือคือเขาไม่บังคับ คือที่เนี่ยกฎหมายเขาโอเค เขาคุ้มครองเรา คือบางทีลูกค้ามาอาจจะแค่แบบเย็บเย็บหรืออะไร และถ้าร้าน ไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ย คือเราเราก็เรียกหาความช่วยเหลือได้ตลอด แต่บางทีถ้าเราแค่ได้ยินมานะว่าบางร้านถ้าสมมติว่า ร้านแบบอาจจะพยายามยัดเยียดหรืออะไรนิดๆหน่อยๆ เราสามารถออกได้ตลอด เราก็บอกว่าเราไม่โอเค เราก็ออกหาร้านใหม่ เรามี skill เราสามารถทำงานได้ เราเรา จะบอกว่าแบบเลือกงานก็ก็ไม่ถึงกับเลือกมาก คือปกติเราก็ควรจะสู้งานบ้าง ไม่ควรจะแบบนั่งเลือกหมด แต่ถ้าเป็นงานที่เราไม่โอเค ไม่สบายใจจริงๆ หรือคนเพื่อนร่วมงานไม่โอเคจริงๆ เราก็แบบ เราก็เลือกที่มันสบายใจสำหรับเราอะ <laughs> ก็ประมาณนี้สำหรับ งานนวดของฝั่ง East เดี๋ยว เดี๋ยวต่อๆมาถ้ามีโอกาสเราจะมาลงฝั่งเพิร์ธ แต่ว่าฝั่งเพิร์ธก็คงไม่ได้เล่าทีเดียวทุกที่เนาะ เราก็คงเล่าแบบ step ต้นก่อนแล้วค่อยมาปัจจุบันนะ ปัจจุบันเราก็ยังไม่ได้จบงานที่นี่ เราก็ยังทำรองานหลักเราอยู่ งานหลักเราก็ก็ยังไม่รู้เนี่ย รอ interview เนี่ยจะถึงอยู่แล้วยังไม่ถึงสิ อีกตั้งหลายวัน ก็ใจจดใจจ่อรอแล้วแต่พยายาม calm down calm down <laughs> อ่ะทุกคน จบสักทีเว่นเวอร์พอจะจบมันก็ต่ออีกหน่อย พอจะจบมันก็ต่ออีกหน่อยเราก็ขอโทษด้วยแต่ว่า มันก็ได้อะไรเพิ่มเนาะมันก็ได้แบบได้ฟังได้เห็นได้เรียนรู้ได้ไอเดียเพิ่ม bye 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 ดีกว่า bye bye เจอกันใหม่ ใน ประสบการณ์หน้าหน้าหน้าเราก็จะมาแชร์เรื่อยๆ จนหมดประสบการณ์ <laughs> ไปละ bye bye ค่ะ ว้าว